พรานนารีสาม ประพันธ์โดย รอรติการ บทที่สาม หมอผีเฒ่าถึงกับหน้าถอดสี ดีว่าเป็นตอนกลางคืน ไอ้พวกนั้นจึงไม่เห็น นารีไม่จัดการอะไรกับมันหน่อยเหรอ ดีหลกรีบถาม ยังค่ะ ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ เท่าที่ประลองพลังแล้วไม่น่าเป็นห่วงหรอกค่ะ สิ้นเสียงนารี เสียงโฮกฮึ่มสถานไพร ใช่ หมอผีตองลู มันกำลังกลายร่างเป็นเสือใหญ่ มันใหญ่มาก ขนาดเท่าม้าตัวรุ่นๆเลยทีเดียว มันพุ่งกระโจนออกมา แล้วตะบึงห่อกระโดดเข้าใส่หวังจะตะปบหัวของกลุ่มคนไทยเหล่านั้น แต่แล้วก็เหมือนกับถูกเท้าที่มองไม่เห็นถีบ ร่างนั้นลอยวืดออกไป กระแทกลงที่พื้น จนกระอักลิ่มเลือดออกมา <coughs> เสียงไอโครกคลากของหมอผีเฒ่า สองมือของมันพยายามค้ำยันจะลุกขึ้น แต่แล้วมันก็ล้มพังภาพไปไม่เป็นท่า ทั้งที่นารียังไม่ทันจะลงมือเลย พวกข้าก็แค่เป็นคนเดินป่า ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางใดกับพ่อลุงเลย ทำไมถึงกับจะฆ่าแกงกันเล่า พวกข้าก็แค่ตามมาเอาของก็เท่านั้น ของ ของอย่างนั้นหรือ ของอะไรล่ะ พวกข้าก็นอนหลับกันอยู่ที่นี่ จะไปเอาของของพ่อลุงได้อย่างไร ดูสิ ที่นี่ไม่มีอะไรซับซ้อน สัมภาระของพวกเราก็มีเท่าที่เห็น อันไหนเป็นของพวกพ่อเฒ่า บอกมา ข้าจะเอาไปให้ หมอผีเฒ่าเหลือบตามองไปยังข้าวของที่กองรวมกันอยู่ ก็ไม่เห็นสิ่งที่พวกมันตามหา หรือว่าถ้าจะจริงอย่างที่เด็กสาวผู้นี้ว่า ด้วยเพราะมีสรรพวิชาที่ด้อยกว่า จึงมองไม่เห็นว่านารีได้ร่ายมนต์บังตาเอาไว้ ข้าคงจะเข้าใจผิดไป ขออภัยด้วย ไป กลับ ประโยคหลังนี้หันไปตวาดกับหกคน โทษฐานที่ทำให้แกเสียหน้า น่าแปลกจังเลยนาลี พวกมันไม่เห็นกระเป๋าเป้ใส่ยานรกของพวกมันเหรอ ค่ะ แสดงว่าฝีมือยังไม่ถึงขั้น นารีใช้คาถาบังตาไว้เท่านั้นแหละค่ะ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นเราไปนอนต่อกันนะคะ พรุ่งนี้ต้องออกเดินทางกันด้วย หลังจากที่สบายมาหลายวัน แล้วชาวคณะก็พากันเข้านอน เมื่อผู้เฒ่าตองลูถูกหิ้วปีกมา ก็ทำเอาหมองวินวิ่งเข้ามาดูด้วยอาการตื่นๆ เกิดอะไรขึ้น ใครมันบังอาจทำพ่อเฒ่าสะบักสะบอมได้ถึงขนาดนี้วะ พวกข้ายังไม่เห็นมีใครทำอะไรพ่อเฒ่าเลยนายมองวิน มีแต่พ่อเฒ่าทำเขาแต่ทำอะไรเขาไม่ได้ของก็เลยสะท้อนเข้าตัวเฮ้ยพวกมึงก็พูดเกินไปที่ข้าเป็นแบบนี้ก็เพราะว่านักท่องภัยพวกนั้นมีเกาะตะข่ายเพชรคุ้มกันกันอยู่ไม่ว่าจะส่งอะไรไปก็จะสะท้อนกลับมาหมด ข้าไม่เชื่อว่ากระสุนจะทำอะไรพวกมันไม่ได้ อย่าไปยุ่งกับพวกมันเลยนายมองวินข้ากับไอ้พวกนี้ไปดูมาแล้วแต่ไม่เห็นเป้ทั้งหกใบเลยนอกจากกระเป๋าสัมภาระของพวกมันคนละใบก็เท่านั้น พวกข้าสาดไฟฉายดูจนทั่วบริเวณเพิงพักของพวกมันแล้วไม่เจอ มันอาจจะเอาไปซ่อนกันก็ได้นี่ แต่พวกข้าไปถึงพวกมันยังนอนหลับกันอยู่เลย แล้วอีกอย่างข้าไม่พบผีที่ไอ้พวกนี้ว่าเลยหรือมันจะเป็นคนละพวกกัน คนละพวกหรือว่าไอ้หกตัวเนี่ยมันยักยอกของวะ เปล่านะนายมอง ไม่รู้เว้ยถ้าฟ้าสางพวกมึงเอาของมาคืนไม่ได้ก็เตรียมตัวตายกันได้เลย ทางด้านนายจ้างถึงแม้ว่าจะเข้านอนแต่ก็ไม่สามารถข่มตาให้หลับลงได้ แต่กลับไปนอนคุยและปรึกษากัน เราจะเอายังไงกันดีกับของพวกนี้แล้วโกดังและก็ฐานการผลิตของมันอยู่แถวนี้แน่ๆ เราจะไม่ทำอะไรและปล่อยให้มันขนของไปยังบ้านเมืองของเราจริงๆอย่างนั้นน่ะหรอ แล้วเราจะเอายังไงดีล่ะอย่าบอกนะว่าเธอจะเข้าไปจัดการกับพวกมัน ใจแล้วก็อยากค่ะแต่ก็ต้องแล้วแต่เจ้านายนะคะเพราะคุณคุณเป็นเจ้านายของนารีนี่คะ ไอ้พวกนี้ปล่อยไว้เป็นภัยแก่ประเทศชาติและก็เยาวชน ดิลกว่า ถ้าอย่างนั้นนารีจะเข้าไปคนเดียวนะคะให้คุณคุณอยู่กับนาก้าที่ปลอดภัยจะดีเหรอนารีมันอันตรายเกินไปนะ กล้าติงเพราะอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกจ้า ข้าจะไปกับราตรี ในนั้นน่ะหมอผีก็คงจะมีแค่คนเดียวฝีมือแค่นี้ราตรีจัดการได้ถ้าอย่างนั้นข้าบังตาพวกมันโดยที่ไม่ให้เห็นพวกน้าดีกว่าแล้วข้าจะไปคืนนี้แหละทำงานกลางคืนทั้งปลอดภัยและก็สะดวกไปกันเถอะราตรีระวังตัวด้วยนะนารีถ้านายศิลารู้ว่าฉันสองคนแย่แน่ๆต้องตาอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้สองนายบ่าวยืนลับๆล่อๆดูก่อน ที่นารีจะบอกให้หายตัวเข้าไปดูลาดเลาก่อนว่าพวกมันมีกันทั้งหมดกี่คน และอยู่ตรงไหนกันบ้างเพียงไม่นานผู้สาวก็กลับมารายงานนารีไร่บริกรรมคาถากำลังสมิงไฟ เพียงไม่นานเสียงโฮกฮึมก็ดังขึ้น พร้อมกับร่างเสือไฟตัวเล็กๆเพราะเป็นเสือดาวแต่มีความปราดเปรียวและตัวสีแดงเพลิงแผ่แสงอันแรงกล้าราวกับไฟบรรลัยกัน เฮ้ยเสือ สิ้นเสียงเสือไฟนารีก็กระโดดตบอีกทั้งกัดทั้งขย่ำขอเพียงแต่เธอไม่กลืนเลือดให้ไหลลงลำคอ เธอจะยังคงไม่ผิดครู พวกมันต่างก็หันปากกระบอกปืนมาทางแม่เสือสาวแต่ด้วยความว่องไวจนไม่สามารถที่จะลั่นไกได้ทัน พวกที่คิดว่าลั่นไกทันปืนก็ดันสับไม่แตก มันเป็นเสือผีหรือยังไงกันวะทำไมถึงยิงไม่ออก ราตรีก็ปรากฏร่างออกมาผสมโรงด้วยชุดนางรำที่มีใบหน้าเหวอะหวะด้านหนึ่งจนดวงตาของเธอห้อยย้อยลงมา ดูแล้วช่างน่าสยดสยองเสียงเอะอะโวยวายของลูกน้องของมันทำเอาหมองวินฉุนจัด พวกมึงจะแหกปากหาพ่อมึงแล้วไงวะการงานไม่ต้องทำกันหรือไง มันสบถด้วยน้ำเสียงอันดังราตรีพุ่งวาบไปกระโดดกอดคอมันไว้แน่นขาคีบรัดที่เอวของมันเฮ้ยพับพับพีพีช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเอาออกไปทีเอามันออกไปที <laughs> วิ่งอีกวิ่งอีกสนุกดีวิ่งวิ่งอีก <laughs> ร้องเชียร์ให้ไอ้หมองวิ่งวิ่งพร้อมกับฟาดมือไปที่ก้นของมันหนักๆนารีกระโดดขึ้นจนตัวลอยคืนร่างเป็นผ่านสาวหุ่นสะอดสะองการเคลื่อนไหวของเธอว่องไวราวกับลิงลม ปืนในมือกราดยิงจนพวกมันล้มตายระเนระนาด ไอ้หกคนนั้นวิ่งเข้ามาพร้อมกับหมอผีเฒ่า ฮะนั่นมันพรานนักเดินทางนี่นานั่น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 ผีผีกำลังขี่คอในมอง ข้าเห็นแล้ว แต่ว่าแบบนี้ตัวใครตัวมันทวะ เอาล่ะข้ามาที่นี่ไม่ใช่เพื่อมาฆ่าถ้าข้าคิดจะทำแบบนั้นแล้วก็ พวกแกน่ะตายหมดแล้ววางอาวุธลงแล้วไสหัวไป แต่ถ้าใครแอบเอาอาวุธไปด้วยแล้วแล้วก็ แม่ผีสาวในตาหลุดจะตามไปเอากลับมาแต่สำหรับแกคงต้องกลับตัวยากเตรียมไปลงนรกเสียเถอะสิ้นเสียงของเธอกระสุนวิ่งตัดอากาศซัดเข้าที่หน้าผากกึ่งกลางระหว่างคิ้วสองข้างของนายหม่องมันขาดใจตายในทันทีหลังจากนั้นก็เผาโรงงานนรกด้วยเตโชกสิณจนมอดไหม้วอดวายไปหมดทั้งคู่กลับมาถึงแคมป์ภายในหนึ่งชั่วโมง นารีกลับมาแล้วพวกฉันเห็นควันโขมงเลยรู้ว่ามันต้องเป็นฝีมือของเธอแน่ๆค่ะเรากินข้าวแล้วออกเดินทางกันดีกว่า ขณะที่กางแผนที่ดูเส้นทางกันอยู่นั้น เสียงหัวเราะดังแทรกผ่านอากาศมา เสียงนั้นแยกโทนไม่ได้เลยว่า เป็นเสียงของบุรุษหรือสตรี มันแหลมเล็กและก้องกังวานอยู่ในโสต ทั้งสี่หันมามองหน้ากันเลิ่กลั่ก งานนี้หินแน่ค่ะ เตรียมตัวนะคะ เสบียงเรามีอะไรอีกบ้าง มีปลากระป๋องอีกหก บะหมี่ซองประมาณสิบซอง น้ำพริกหลากรสอีกจำนวนหนึ่ง และหมูย่าง ดีค่ะ เราเดินทางกันต่อไปได้เลย ในแผนที่บอกว่าออกจากเทือกเขาตะนาวศรีสู่ดินแดนอังวะ เดินไปอีกสองคืน ในดินแดนหฤโหดที่เต็มไปด้วยอันตราย ทั้งสัตว์ป่าที่ดุร้าย ตัวมันใหญ่กว่าสัตว์ในป่านอกมากมายนัก อีกทั้งไข้ป่าที่จะฆ่าชีวิตเราได้ทุกเมื่อ อีกทั้งอากาศที่แสนจะโหดร้าย กลางคืนหนาวเหน็บราวกับอยู่ใต้มหาสมุทร กลางวันร้อนระอุ ปานประหนึ่งว่าเดินอยู่ในแดนนรกอเวจี เพียงแค่อ่านจบก็หนาวสะท้านไปถึงขั้วหัวใจ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว คุณทั้งสองคิดยังไง จะเดินทางต่อหรือจะยุติการเดินทางเพียงเท่านี้ นารีรับงานมาแล้ว ก็เคารพการตัดสินใจของคุณทั้งสองนะคะ เราลองเดินกันดูก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้าจะอันตรายกันถึงชีวิตก็คงต้องกลับ แล้วเราประเมินสถานการณ์กันอีกทีนะครับ ดีลกว่าเมื่อเดินไปครึ่งวันแล้ว ความจริงที่ต้องเผชิญ มันดูจะสนับสนุนลายแทงนั้น และสมุดบันทึกเล่มนั้น ที่ผ่านมาเมื่อเข้าเขตของอังวะ ต้นไม้ที่ว่าใหญ่แล้ว แต่ตอนนี้มันใหญ่โตกว่ามากนัก ใหญ่จนเหล่านักเดินทางรู้สึกว่าตัวเองเหลือตัวเท่ามด นี่มันดินแดนมหัศจรรย์หรืออย่างไร ไม่อยากจะคิดเลยว่าต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ แล้วสัตว์ล่ะจะใหญ่ขนาดไหน ไม่ผิดไปจากบันทึกนั้นเลย ทันใดนั้น เสียงอึกทึกดังใกล้เข้ามา ราวกับเสียงม้าศึก แผ่นดินสะเทือนจนรู้สึกได้ มาทางนี้ค่ะ กล่าวพร้อมกับฉวยข้อมือของต้องตาไปด้วย ส่วนพรานก้าก็ดึงแขนดิลกไปด้วยเช่นกัน อยากรู้จังเลยว่ามันเป็นตัวอะไรกัน แต่แล้วเมื่อตัวที่ทุกคนเฝ้ารอการมาของมันปรากฏแก่สายตา ทำเอาขนกายแต่ละคนถึงกับลุกชูชันเลยทีเดียว นารีรีบเอามือปิดปากของต้องตาไว้ ก่อนที่เสียงนั้นจะหลุดรอดออกมา ภูเขาลูกย่อมๆเยื้องย่างมาถึง ผิวหนังที่ดูแข็งและยับย่น ตาของมันเล็กหยี แต่มีเขาขึ้นอยู่ที่ปลายจมูก แรด เสียงที่รอดออกมาจากปากไม่เกินกระซิบ ลำตัวของมันดูๆแล้ว สูสีกับไอ้พรายงามของเธอเลยทีเดียว ตั้งแต่เกิดมา นารีก็เพิ่งจะเคยเห็น แม้แต่พรานกล้าเองก็ตาม เพราะแรดได้หมดไปจากป่าเมืองไทยนานแล้ว โชคดีเหลือเกิน ที่ต้นไม้ของที่นี่ใหญ่โตมากจริงๆ จึงใช้เป็นที่กำบังได้เป็นอย่างดี ไม่เช่นนั้น มีหวังคงจะถูกเหยียบตายกันเป็นแน่ เพียงไม่นาน ภูเขาลูกย่อมนั้นก็ค่อยๆเคลื่อนไป ทั้งสี่ค่อยๆผ่อนลมหายใจ ราวกับนัดกันเอาไว้ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า แรดมันจะตัวใหญ่ขนาดนี้ นารีกล่าว ข้าว่าปกติมันคงจะไม่ใหญ่เท่านี้หรอกนะ แต่ที่นี่มันดูผิดปกติ กล้าว่า ไหนๆก็พักกันแล้ว นารีว่าเราทานข้าวก่อนเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยามเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ พรานสาวว่าพร้อมกับยกข้อแขนขึ้นมาดู แต่ทว่านาฬิกาของเธอตาย อ้าว นาฬิกาของนารีพังตั้งแต่เมื่อไหร่กันนี่ แล้วตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามกันแล้วล่ะคะเนี่ย เอ่ยถามนายจ้างทั้งสอง ดิลกกับต้องตายกข้อมือขึ้นมาดูบ้าง แล้วมันก็ไม่ต่างกับนารี นาฬิกาเราก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน โอ้โห ดินแดนเหนือกาลเวลาเหมือนในบันทึกว่าไว้ไม่มีผิดเพี้ยน ถ้าอย่างนั้นคงต้องใช้สัญชาตญาณกันเป็นตัวตัดสินแล้วล่ะค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีกลางคืนให้ได้หลับได้นอนกันบ้างหรือเปล่านะคะ เธอเปรยขึ้นมาอย่างที่ไม่คาดหวังจะได้รับคำตอบจากใคร ถ้าเป็นป่าปกติเราจะเดินทางในเวลาเพียงสองวันตามที่บันทึกไว้ แต่ที่นี่มันไม่ปกติ เราจึงกำหนดเวลาไม่ได้เลยจริงๆ เมื่อกินกันจนอิ่มแล้ว ก็กางแผนที่ดูกันอีกครั้ง พร้อมเข็มทิศที่ไม่ทำงานเช่นกัน เข็มทิศก็ใช้ไม่ได้ค่ะ เราคงต้องไปตามลายแทงนี้ แต่ก็ลำบากอยู่ เพราะเราไม่รู้ว่าทิศไหนเป็นทิศไหน นอกเสียจากดูจากดวงดาว นารีนี่เก่งสารพัดเลยนะ แม้แต่การดูดาว มันจำเป็นค่ะ ที่ต้องเรียนรู้ไว้บ้าง เพราะการออกป่า นอกจากจะมีเข็มทิศแล้ว บางทีเราก็อาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่คาดคิด บางทีมันอาจจะทำให้เจ้าเข็มทิศเนี่ยหล่นหายก็เป็นไปได้ เมื่อเดินมาสักระยะหนึ่ง ก็พบกับบ่อน้ำที่ใสสะอาด และเห็นตัวปลาที่แหวกว่าย ที่มีลำตัวขนาดเท่าท่อนแขน เราเจอแหล่งน้ำ และคิดว่าน้ำในบึงเนี้ยไม่น่าจะมีพิษอะไร เพราะมีฝูงปลาแหวกว่ายอยู่แบบนี้ และที่สำคัญเราอาจจะได้กินปลาเผาด้วยล่ะ กล่าวจบก็ล้วงลงไปในกระเป๋าเป้ในใบเล็ก หยิบเอากล่องพลาสติกออกมา เมื่อเปิดก็เห็นว่ามันคือเบ็ดราวหรือเบ็ดสาย เธอเอาข้าวเหนียวที่อยู่ในกระบอกข้าวหลามออกมาเกี่ยวกับเบ็ดจนครบหมดทุกอัน ก็ราวๆสิบอัน แล้วก็ปล่อยลงไปในบ่อ กะว่าจะหย่อนก้นลงนั่งอย่างก้อนหินที่อยู่ไม่ไกลนัก แต่ทว่าปลามันรุมโฉบเอาอาหารของเธอที่เกี่ยวเบ็ดนั้นทำให้พวกมันติดเบ็ดอย่างที่ตั้งใจไว้ นักกล้านักกล้า มาช่วยนารีหน่อยจ้ะ ใช่ เธอจำเป็นต้องหาผู้ช่วย เพราะถึงจะเป็นพรานเป็นสาวชาวป่า แต่มือของเธอก็ไม่ได้หยาบกระด้างนัก จึงรู้สึกเจ็บนิดๆ เพียงไม่นาน พรานกล้าก็สาวเชือกเบ็ดขึ้นมา ต้องตากับดิลกเห็นแล้ว ถึงกับร้องว้าว เย็นนี้เราคงได้กินปลาเผาไม่ผิดแน่ แล้วทั้งหมดก็ช่วยกันหาฟืนมาก่อไฟ และเผาปลากินกัน โดยไม่ต้องกินข้าว การสังเกตของสองพรานดูจะตรงกัน นั่นก็คือหลังจากเจ้าแรดยักษ์ผ่านไปแล้ว ก็ไม่ได้เจอสัตว์ประเภทอื่นอีกเลย คืนนี้เราจะขึ้นไปอยู่บนต้นไม้กัน หรือจะนอนกันที่โคนต้นไม้กันดีล่ะคะ นารีเอ่ยถามนายจ้าง ยังไงก็ได้ แล้วแต่พรานทั้งสองเลยจ้ะ เราสองคนสะดวกทุกที่ นายจ้างสองผัวเมียตอบ สองพรานเดินดูบริเวณรอบๆโคนต้นไม้ ว่าจะมีรังมดรังปลวก หรือแมลงอะไรอยู่บริเวณแถวๆนี้บ้างไหม โดยเฉพาะรังตะขาบ แต่เมื่อดูดีแล้วว่าปลอดภัย จึงได้ทำเขตอาคมไว้ป้องกันภยันตราย ยังไม่เคยประมาท เวลาของที่นี่ถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นดวงตะวัน และไม่รู้ว่าแสงที่ส่องสว่างนี้มาจากไหน ความสว่างที่เริ่มจะอ่อนแสง พร้อมกับความเย็นเยือก ราวกับไม่ใช่เดือนเมษายน แต่มันหนาวกว่าเดือนธันวาคมหลายเท่านัก ดีตรงที่ว่านายจ้างได้อ่านบันทึกมาบ้างแล้ว ทั้งสองจึงได้เตรียมเสื้อผ้ากันหนาวที่อยู่ในถุงสูญญากาศ จึงไม่ได้เปลืองพื้นที่มากนัก แม้แต่ในเป้ของนารี ที่ศิลาเตรียมมาให้ก็มีชุดแบบเดียวกันกับสองนายจ้างทั้งสอง ไฟกองใหญ่ถูกสุมให้สว่างอยู่ตลอดเวลา เพื่อป้องกันสัตว์อื่นๆ และกันหนาว โดยเฉพาะกล้าที่ไม่ได้มีชุดที่พร้อมเหมือนกับทั้งสามคน แต่น้ำใจเป็นสิ่งที่เริ่มหายากในกลุ่มของคนเมือง แต่กลับไม่ใช่กับนายจ้างทั้งสอง เมื่อดิลกเดินถือถุงที่มีขนาดไม่ใหญ่นักส่งให้ ผมคิดว่าเรารูปร่างไม่ต่างกันนัก คิดว่าพรานกล้าน่าจะใส่ได้นะครับ ขอบคุณนายกับนายหญิงมากครับ ป่านี้มันโหดมากจริงๆ กล้ากล่าว ทั้งสี่นอนเรียงหน้ากระดาน หันหัวไปทางต้นไม้ หันเท้าเข้าหากองไฟ โดยที่สองพรานทั้งสองนอนด้านนอก นารีนอนติดกับต้องตา ต่อจากต้องตาก็เป็นดิลกและพรานกล้า เวลาซึ่งไม่รู้ว่าผ่านไปเท่าไหร่ เนื่องจากไม่รู้เวลา แต่เสียงอันแปลกประหลาดก็ดังใกล้เข้ามา จะว่าเสียงเลื้อยก็ไม่ใช่ จะว่าเสียงเดินก็ไม่รู้ว่าตัวอะไร มันจะมีขาเยอะขนาดนี้ ฮะ หรือว่ามันจะเป็นกิ้งกือหรือตะขาบกันแน่ ไม่ผิดแน่ เพียงแต่ไม่รู้ว่าเป็นชนิดใดก็เท่านั้น แต่ธรรมชาติของสัตว์ มันมักจะกลัวไฟ มันจึงจดจดจ้องจ้อง ไม่ยอมเข้ามา นายจ้างทั้งสองหลับสนิท โดยที่ไม่รู้สึกถึงเสียงเหล่านั้น เหมือนกับสองพราน ทั้งสองนอนฟังเสียงมัน แต่ก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอีก จึงหลับไป เมื่อเชื้อเพลิงหมดไป ไฟในกองก็มอดดับลง จึงได้มีเสียงเคลื่อนไหวนั้น ที่มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และมาถึงนอกเขตมน และมันก็หยุดอยู่อย่างเช่นนั้น ใช่ มันไม่สามารถเข้ามาในเขตอาคมได้ สองพรานค่อยๆลุกขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะยิงมันก่อน นายจ้างทั้งสองลืมตาขึ้นก็ต้องเบิกตากว้าง ถึงแม้จะไม่มีแสงสว่างจากพระจันทร์ แต่เงาตะคุ่มและเสียงเคลื่อนไหวนั้นบ่งบอกให้รู้ว่าสิ่งที่เคลื่อนไหวภายนอกนั้น มันตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวคนไปมากเลยทีเดียว ต-ต- ตัวอะไรนะนารี เสียงตะกุกตะกักของต้องตาเอ่ยถาม พรานกล้าฉายไฟไปกระทบผิวสีแดงกล่ำ และมันปราบของมัน ขาที่มีมากสมกับฉายาสัตว์ร้อยขา โอ้ย ที่นี่มันมีแต่สัตว์ใหญ่ๆทั้งนั้น ช่างน่ากลัวเหลือเกิน ดิลกกล่าว ยิงมันเลยพราน ยิงมันเลย ต้องตาบอก อย่าเลยค่ะคุณ ถ้ามันไม่ทำอะไรเราก็ปล่อยมันไปเถอะค่ะ แต่ขายุบยับยุบยับของมันน่ะ มันน่ากลัวมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลองไล่มันดู นักกล้ามีประทัดไหม จัดการหน่อยค่ะ พรานก้าวหรือคนเอาของบางอย่างออกมา ก่อนที่จะจุดไฟโยนเข้าไปใส่มัน แต่ให้ห่างจากตัวมันพอสมควร เพราะเกรงว่าจะโดนตัวมัน แข้งขาอาจจะเสียหายได้รับบาดเจ็บ มันแค่ชะงักไปเล็กน้อย เพราะตะขาบไม่มีหู ประสาทที่รับรู้มาจากการสั่นสะเทือน ดูท่าว่าจะไม่ได้ผล นารีกำหนดจิตแผ่ความรักความเมตตา ไปยังเจ้าตะขาบยักษ์นั้นทันที เจ้าตะขาบเอ๋ย ข้ากับชาวคณะเดินทาง มีธุระที่จะต้องไปทำ หากว่าเราไม่เคยมีเวรกรรมแล้วไซ ขอได้โปรด หลีกทางให้แก่พวกเราด้วยเถิด เจ้าตะขาบยักษ์เมื่อรับคลื่นพลังความเมตตาแล้ว มันยกหัวยกตัวขึ้น แล้วก็หันหัวเดินจากไป มัน มัน มันไปแล้ว มันไปแล้วนารี น่าแปลกที่มันฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องด้วย มันไม่ได้ฟังมนุษย์รู้เรื่องหรอกค่ะ แต่สัตว์ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าไม่เคยมีเวรกรรมต่อกัน เมื่อส่งกระแสเมตตาออกไปแล้ว ก็จะหลีกทางให้ ไม่เว้นแม้แต่สัตว์ร้าย แต่ในขณะที่ยืนวัดใจกันอยู่นั้น ควรจะอยู่ให้ห่างพอสมควร เพราะวิธีนี้ใช่ว่าจะใช้ได้ผลกับสัตว์ทุกตัวไม่ ต้องอยู่ในระยะปลอดภัย และต้องหลบมันทัน เสียงกบร้องเสียงดังมาทั้งคืน
เดี๋ยวข้าจะไปยิงกบสักตัวสองตัว เอ็งรอที่นี่นะ
เอานี่นะก้า เอาไปเลยนะก้าใช้หน้าไม้เหมาะกว่า ป่าที่เนี่ยแปลก พยายามอย่าใช้ปืนก่อนเป็นดีที่สุด
เออ ก็ดีเหมือนกัน
กล่าวพร้อมกับรับหน้าไม้หัวเหล็กมาจากนารี พร้อมกับยกขึ้นมาจบที่หน้าผาก เพราะอย่างน้อยคนเป็นพรานต้องให้เกียรติกัน เพราะอาวุธทุกชิ้นของพราน มักจะผ่านการปลุกเสกมาแล้วทั้งนั้น พรานกล้าเดินไปยังบึงที่ลงเบ็ดกันเมื่อวาน ในขณะที่เวลานี้ยังมืดมืดอยู่ เหมาะแก่การฉายไฟส่องตามัน กบที่นี่คงจะตัวละหลายหลายโลเลยล่ะค่ะ เพราะธรรมดากบทูดหรือกบภูเขาในป่าปกติ ก็จะตัวโลสองโลขึ้นทั้งนั้น
โอ้โห ถ้าตัวใหญ่มากๆ จะกล้ากินไหมนี่
ดีลกกล่าว เนื้อมันอร่อยนะคะ เวลาย่างเนี่ยหอมมากเลยค่ะ มันย่องเชียว กินกับแจ่วมะขาวเด็ดอย่าบอกใครเลยนะคะ ที่เนี่ยทุกอย่างล้วนแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ต้องตาภาวนาว่าขออย่าให้เจอสัตว์ร้ายที่อันตรายเลยนะคะ ถ้าคุณต้องตาหมายถึงไอ้ลายแล้วแล้วก็ เรามีโอกาสเจอมันแน่ค่ะ เพราะขนาดแรดไม่น่าจะมีก็ยังเจอเลย ยังไม่พอและไหนตะขาบยักษ์อีก ในป่าไม่มีเสือก็ไม่ใช่ป่าสิคะ ย้อนกลับมาด้านฐานผลิตยา ไอ้ตูระกับเพื่อนของมันทั้งห้าคน บุกป่าฝ่าดงออกมา เพื่อมาแจ้งเจ้านายใหญ่ของมัน
ฮะ เอ็งว่าไงนะไอ้ตูระ และไอ้หม่องวิน มันไปไหน ทำไมมันไม่มารายงานกู ตายแล้วครับ ตายแล้ว พวกที่รอดได้ก็หนีกระเจิดกระเจิงเอาตัวรอด ฐานผลิตน่ะถูกเผาวอดวายจนสิ้น
พ่อค้ายาเสพติดระดับประเทศชาวว้าแดง โมโหจนหนวดกระตุก เอ็ดตะโลเสียงดังลั่น
ชิบหาย ชิบหายกันหมดกับคราวนี้ ไม่มีของส่ง เงินก็รับเขามาแล้ว โรงงานก็ถูกเผา ไม่ชิบหายคราวนี้ จะไปชิบหายกันตอนไหน ใคร พวกมันเป็นใคร ที่บังอาจมาทำกับข้าแบบนี้
มันเป็นชาวคณะเดินป่าสี่คน เป็นหญิงสองชายสอง โดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุน้อย มันเป็นพราน มีคาถาอาคมเข้มขลังยิ่ง แปลงร่างเป็นเสือไฟตะปบฆ่าคนของพวกเรา ตายไปเป็นอันมาก
แล้วพ่อเฒ่าล่ะ ไอ้พ่อเฒ่าตองลัว มันหายหัวไปไหน
พอพ่อเฒ่าแพ้ลาบคาบจนกระอักเลือด
เลี้ยงเสียข้าวสุก เลี้ยงเสียข้าวสุกกันจริงๆ ไป ออกไป ไปให้พ้นหน้ากู
ตะเพิดไล่ทั้งหกคนออกไป แต่ก็ต้องเรียกพวกมันไว้อีกครั้ง
พวกมึงรู้ไหมว่า พวกมันเป็นใคร มาจากไหน
พวกพวกมันเป็นคนไทยแน่นอน เห็นว่าเป็นนักท่องไพร ดูแล้วไม่ใช่เจ้าหน้าที่แน่นอนนาย
นักท่องไพรอย่างนั้นน่ะเหรอ ถ้าอย่างนั้นมันก็ยังคงอยู่ในป่านะสิ ประกาศออกไป ใครเด็ดหัวสี่คนนี้ได้ หิ้วหัวมารับเงินที่กูได้เลย หัวละล้าน
หัวละล้าน ได้นาย ข้าจะประกาศออกไปในกลุ่มสาขาของเราทั้งหมด
ดี อย่ากระโตกกระตากไป ทำเรื่องนี้ให้เงียบที่สุด